สวัสดีวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามี G05 ครับมาใช้บริการครับลูกค้ามาไกลจริงๆนะครับ หลายร้อยกิโลครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อมาติดตั้งชุดเครื่องเสียงที่ได้คุณภาพนะครับ Audison ครับตรงรุ่นนะครับ sub ใต้เบาะ Audison ครับ แล้วก็คู่หลังด้วยนะครับลำโพง center ครับ sub ตู้ Audison ครับ แล้วก็ DSP จาก Match 7 เลยนะฮะตัวนี้ครับ Plug and Play นะครับท่านผู้ชมครับ โอเค เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ สักครู่เดียวครับ ครับเป็นในส่วนของคู่หน้าครับ Audison อีกเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ Plug and Play นะฮะ Audison คู่หลังก็ลงไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับPlug and Play ครับ โดยใช้ปลั๊กเร็วของ BM นะฮะ นี่คือแม่เหล็กของ BM ครับแม่เหล็กนิดเดียวฮะนี่ครับหลังคนละม้วนท่านผู้ชมครับ โอเค โอเคครับนี่ก็เป็น tweeter ครับท่านผู้ชมครับ เตอร์เราก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เป็น Audison เหมือนกันครับ ตับตู้ของ Audison นะระวางไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค โอเคเราก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ X5 นะครับ Match 7 นะครับ ครับ wiring ปลั๊กนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าไปด้านในครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ นี่เราทำมาให้คุณลูกค้าด้วยครับ แบบดู YouTube ได้เลยนะครับ
Loving, I'm living, so we turn it up. Yeah.
สะดวกสบายครับ Apple CarPlay ครับ โอเค สักครู่เดียวครับ
Feel the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life.
เดี๋ยวลองเสียงครับท่านผู้ชมครับ Full screen ครับ Apple CarPlay
Don't go changing, try to please me. You never let me down before. I don't imagine
Nike G05 ครับ
too familiar, and I don't see you anymore. I will not leave you in times of trouble. We never could have come this far. Take the good times, take the bad times, take you just The way you are.
ลงในช่องเดิมทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair. Hey there, you'll always have my unspoken passion. Although I might not seem to care. I don't want clever
ครับ
conversation.
Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. And I think of all the things what you're doing. And in my head I paint a picture. Since I've come home, well, my body's been a mess. And I've missed your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie.
และลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผม Tony Drsound อนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ